กระโดดเข้ามาผมก็แทงโดดเข้ามาผมก็แทง
เออ เออ
จนคนสุดท้ายอ่ะผมฟันหน้าไป
เออ
ฟันหน้าไปคน
อืม
ผมมองไปดูประตูไงประตูแดนอ่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
นั่นเขาก็แบบว่าไม่ไม่ไหวกับเราเหมือนกันอ่ะพอเขาที่สิงห์บุรีอ่ะใครไปก็จะรู้กันว่าเขาไม่มีย้ายเขาไม่มีย้ายไปไหนเลย
อืม อืม
เขาจะอยู่พื้นที่เขา
ครับ
จังหวัดเขาเลยมีแต่พวกเราอ่ะย้ายไป
อืม
แล้วก็วันนั้นก็เขาไม่ไหวกับเราแล้วแหละแล้วเราก็เหมือนกับวันนั้นอ่ะกำลังจะขึ้นขังแล้ว
อ่าอ่าเนี่ยถึงวันถึงวันที่เกิดเหตุนะ
อ่าถึงวันที่เกิดเหตุแล้วกำลังจะขึ้นขังกันแล้วพวกผมก็นั่งกันอยู่ใต้เวทีมวยนี่แหละ
ครับผม อืม
แล้วพักมันก็มากันแบบมืดเลย
อืม
มืด
เจ้าถิ่นนะนะ
มืดตึบเลย
ครับผม
ทั้งหมดมันมีประมาณห้าหกร้อยคนเนี่ยของเราอ่ะมีเหี้ยเนี่ยเนี่ยที่ผมสักไว้ยี่สิบสามทอราช
ยี่สิบสามทรราชเท่ากับว่าเรามียี่สิบสามคน
ใช่
นอกนั้นของเขาเนี่ยห้าหกร้อยคน
ใช่
เอาละอ่ะอะไรเงี้ย
และเชื่อไหมว่าโดนล้อมสนามบอลเลยสนามบอลที่สิงห์บุรีจะเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นพื้นปูน
ครับ อ่ะ อ่ะ
เป็นสนามเหมือนสนามฟุตซอลอ่ะแต่เป็นพื้นปูนแล้วก็เป็นเนินขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออฮะ ครับ อืม
แล้วล้อมรอบสนามบอลเลย
โอ้โหถ้ากับว่าโดดเด่นเลย
ใช่เราอยู่ข้างบนอ่ะเราอยู่ตรงกลางสนามบอลอ่ะ
เราเราโดดเด่นเราโดดเด่นอยู่ข้างบนเลยเออก็คือโดนล้อไปหมดแล้ว
ใช่
อ่า
ใส่เสื้อทหารผ้าพันคอเหล็กคนละสองตัว
เราเรานึกเรานึกภาพตามนะ
อ่า
ก็คือว่ายี่สิบสามคนเนี่ยก็คือใส่เสื้อทหารผ้าเช็ดหน้าพันคอ
ผ้า ใช่
เหล็กคนละสองตัว
ใช่
อ่าก็คือว่าหันหลังชนกัน
ใช่
อ่า
แล้วอาจารย์ยุ่งก็ยืนยืนแบบหัวเลย
อ่าเป็นแม่ทัพอ่า
ใช่อาจารย์ยุ่งบอกในสัตว์พวกมึงนะมึงเลือกได้เลยเด็กในบ้านกูทุกตัว
เออ
ท้าไฟได้หมด
เออ
เชื่อไม่เงียบกริบ
เออ
ไม่มีเสียงที่จะแบบว่ามาต่อล้อต่อเถียงกับเราอ่ะคือแบบรอแบบว่าคึ่มเราอย่างเดียวเลย
เออ
เราก็รู้กันแล้วแต่โชคดีวันนั้นอ่ะมีผบนอกคนเนี้ยเขาจะปล่อยแล้วด้วยพรุ่งนี้
ครับ
แต่ว่าเขาเดินกลับจากโรงพยาบาลนอกมาเพื่อที่จะปล่อยตัวพรุ่งนี้
เออ อืม
เชื่อป่ะพี่บอยอ่ะบอยแต่ก่อนกระโดดล็อกคอเอาเหล็กจี้คอเลย
เออ
จับตัวประกัน
เออ
วันนั้นแล้วก็ รวมตัวกันเดินไปหน้าฝ่าย
อ่า
พวกนายเข้ามาเหมือนจะชาร์จเรา
อืม
ผมกับจันยุงก็บอกหัวหน้าอย่าเสี่ยงดีกว่าใช่ป่ะอย่าบีบบังคับพวกผมต้องทำเลยใช่ป่ะผมไม่อยากทำ
เออ เออ อ่าคือคือใคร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 พื้นจี้บอยลากอนจี้
ถอยไปดีกว่า พี่บอยบอยเดอะกอนจี้
อ่าแล้วเราก็เดินตามกันไป
อ่าเดินตามไป
อ่าปุ๊บ
นายแม่งจะเข้ามาชาร์จนายใต้แม่งก็เดินมาแบบว่าเหมือนกับไอ้ซายมึงรู้นะว่ากูเป็นไงแบบว่าแบบเบงอ่ะ
อ่า อ่าพูดภาษาสำเนียงเขาอ่า
ใช่เบงเบงเราแบบว่าบอกว่านี่หัวหน้าอย่าบีบพวกผมต้องทำดีกว่าหัวหน้าถอยไปดีกว่าใช่ป่ะเขาก็เหมือนยังไม่ยอมมันยังคุยกันอยู่ใช่ป่ะผมก็เลยบอกโทษนะหัวหน้าไปดูชื่อเยี่ยมญาติผมด้วย
อ่า อืม
ผมก็กันไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะมองเราว่าเราไม่มียงไม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยอย่าเข้ามาชาร์จเรามั่วซั่ว
อ่า อ่าคืออะไร
คือว่าชื่อเยี่ยมญาติผมอ่ะ
คือให้รู้ว่ากูมีญาติมาเยี่ยม
อ่าใช่
อ่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาตีมั่วซั่วนะ
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอผมขอคุยกับผบ
อะไรเงี้ย ผบเรือนจำ
ใช่ผมขอคุยเขาก็เหมือนกับบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงไม่ผบไม่อยู่ไม่อยู่อะไรอย่างเดียวทางเราก็จารย์ยุ่งบอกไม่ยอมอย่างเดียว
นะฮะ เออ
บอกไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม
อืม
เราเดินเต็มที่แล้วอะ
อืม
ถอยไม่ได้แล้วไม่ได้หัวหน้า
อืม ซึ่งตอนนั้นเวลาตอนนั้นเวลาประมาณกี่โมง
เริ่มมืดแล้วเริ่มทุ่มแล้วเริ่ม
เริ่มมืดแล้วอ่าเริ่มโพเพแล้วนะตะวันตกดินแล้วนะอ่า
โพเพแล้ว ใช่ ไอคนโดนจับก็ยังแข็งตัวแข็งเนี่ยตีนมันปักลงไปในดินอ่ะแบบไม่ขยับเลยถ้าเชื่อป่ะพี่บอยล็อกไว้อ่ะ
เออ เออ เออเออ
ล็อกแบบนั่งยองๆอยู่เงี้ย
เออ
ยังไงก็ไม่ปล่อยห
เออั
วหน้าถอยไปเลย
เออ
ยังไงผมว่าไม่ยอม
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่เนี่ยเจรจาแล้วก็ท่ามกลางผู้ต้องขังห้าหกร้อยคนเนี่ยก็คืออยู่ด้วย
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่จันยุ่งก็ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมก็คือว่าผมขอคุยกับผบ.เรือนจำอย่างเดียว
อ่า
สุดท้ายเขาก็เอาผบ.เรือนจำกลับมาจนได้ลงมาหาคุยกับเรา
อืม เออ
บอกไอ้หนุ่มใจเย็นใช่ป่ะมีอะไรคุยกันจันยุ่งก็คุยพวกผมมาต้องการอะไรพวกผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วผมต้องการย้ายเรือนจำด่วน
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอด โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
คุยไปคุยมาก็ รับปากเราเราก็ยังไม่ไว้ใจเขาเพราะว่าเกิดเราเข้าไปมันไม่ได้ย้ายวันนี้ไงเขาบอกว่าใช้เวลาอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อืม เออ
ย้ายที่ละห้าห้าคน
อ่าขอขอขอดำเนินการก่อน
ลงลงที่ ลงที่ละห้าคนภายในอาทิตย์เนี้ยผบ.รับปากว่าจะย้ายให้หมดเลย
อ่า เออฮะ
จันยุ่งก็ห่วงความปลอดภัยของของพวกเราไง
ครับ อ่าฮะ
เขาก็คุยกันกับผบ.ผบ.ก็บอกว่าเอางี้ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวผบ.เอากุญแจกุญแจห้องเราอ่ะ
เออ
ออกจากพวงไปอยู่กับเขาเลยวันที่ย้ายอ่ะผบ.จะเดินเข้ามาเอง
เออ
ก็เป็นคนไข
อืม
โอเคถ้างั้นได้
เออ
เพราะเราจะโดนปิดอ่ะห้าร้อยอ่ะเราก็ต้องแบบว่ายังไงถ้าเรารับปากมั่วซั่วเราโดนอยู่แล้วจานยุ่งอ่ะเขา
อ่าฮะ อื ม
เขาไว
เออนี่อาจารย์ยุ่งนี่คือว่ามีสติมากเลยนะ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่ารอบคอบมากเออ
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอน เราขึ้นไปขัง
ครับ
ห้องเราก็มันเป็นเหมือนกับตึกอยู่คนละฝั่งกัน
ครับ
แต่ว่ามีฝั่งเดียวไม่ได้เหมือนวัยหนุ่มมีฝั่งเดียวเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีลูกกรงคล้ายๆวัยหนุ่มลูกกรงกั้นอ่ะ
อ่ะ ครับ
แต่ตอนเช้าอ่ะมันจะมันจะเดินเข้ามาได้เวลาลงขังไง
อืม
มันจะมีพวกเยี่ยวพวกขี้มาสาดเราพวกเหล็กอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่ะฮะ
แต่เราก็เหลาเหลาเหล็ก
อืม
เหล็กขาตั้ง cooler น้ำอ่ะ
อืม
เหลาแล้วก็ผูกเหมือนหอกอ่ะ
อ่ะ
เพราะมันเป็นรูตะข่ายไงแล้วเตรียมแทงสวนกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
<laughs> สู้กันอยู่อาทิตย์นึงอ่ะก็ย้ายเขาก็ย้ายกันหมด
อ่า เออ อ่าก็คือว่ามีเขี้ยวมีมีเยี่ยวมีขี้มาตลอด
มีมีใช่
ตลอดระยะเวลาที่รอรอย้ายเรือนจำนี่นะ
ใช่ใช่เขาก็คือแบบว่าเราก็
เออ
รอย้ายทีละห้าคนห้าคนเขาก็รับทำอย่างที่รับปากเลย
อืม อ่าฮะ
ว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมก็ได้ย้ายไป สามโคก
เอาละครับนะสุดท้ายแล้วตูนก็ได้ย้ายไปที่เรือนจำกลางสามโคก
สามโคกเรือนจำจังหวัด
อ่าเรือนจำเรือนจำจังหวัดสามโคก
อ่าครับ
นะฮะห้าคน
ใช่
นะก็มีตูน
ใช่มีตูนมีผมแล้วก็ พี่โบ
อ่า
แล้วก็มีไอ้คม
เออ
แล้วก็มีพระเก้าอบรมชอบแล้วก็ใครคนวะน่าจะไอ้จิ๋ว
วันนั้นไปตอนช่วงเวลาไหน
จะค่ำแล้ว
อืม
ครับผม ย้ายด่วนไป
นะ
ห้าคนเข้าไปก็เจอเพื่อนเรา
อ่าเจอเพื่อน
เจอเพื่อนเราที่เบียร์ปาเช่เป็นพ่อบ้านครับอยู่
เป็นพ่อบ้านอยู่
ใช่ ใช่
แล้วครับด้วย
ครับด้วย
ครับอยู่สามโคก
ครับอยู่สามโคกเคยไปเจอที่สิงห์บุรีไงคือว่าพวกก็เกเรไปอ่ะแล้วก็ไปเจอกัน
อืม ครับ อืม
เวลาเราย้ายมามาเจอเขา
อ่าฮะ
เขาก็ต้อนรับเราอย่างดี
อืม
ดีก็มาเลยเพื่อนมาก็กินในบ้านเขาก่อนตอนแรกอ่ะกินอยู่ในบ้านเขาสักพักเราก็ออกมาอยู่บ้านเล็ก
ครับ ปีอะไรตอนนี้ปีอะไรปีมาเรือนจำสามโคก
ๆประมาณห้าห้าสี่แล้วห้าสี่แล้วใช่
ปีห้าสี่ อ่ามาสามโคก
ประมาณห้าสี่แล้ว
ครับ
เราอยู่ไปอยู่มาแล้วก็ขออยากอยู่เงียบๆอ่ะไม่อยากต้องรอใครเยอะแยะเราก็ขออยู่บ้านเล็กๆของพวกเราก็แยกกันห้าคนอ่ะก็คือบ้านเล็กๆห้าบ้าน
อืม ครับ อืม ก็ อ่า เออ
มีอะไรเราจะได้รู้ข่าว
อืม
เวลาเขามีอะไรกันอ่ะ
ครับ
เราก็จ่ายกันตอนแรกไปก็จำแนกกองงานอะไรต่ออะไรอ่ะ
อ่าฮะ
ก็โดนเจ้าหน้าที่ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เลย
อ่ะเพราะเจ้าที่เลยเหรอ
ใช่นั่งไงผมมันเซิงสายเดินเซิงสายไง
อืม
มาถึงอ่ะก็เดินเซิงไม่แกล้งคนนู้นคนนี้แล้วก็เป็นนายเขาเดินมา เราก็นั่งอยู่เรานั่งยองอยู่ใช่
อ่า
นายเดินมาบอกเอ้ยมึงเดินเซิงไม่ทำงานเหรอ
เออ
กองงานอะไรวะก็เลยเงยหน้าไปบอก ก็ผมอยู่ที่ไหนผมก็ไม่เคยทำ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
พวกเออ <laughs> แล้วรู้ป่ะโดนอะไร
อืม
พวกช้อนเขาให้เนี่ยปัง ปากฉีกเลยผมอะ
ปากฉีกเลยเหรอ
ปากฉีกเลย
โอ้ย
ปากฉีกเงี้ยอย่างเงี้ยเลย
อืมเออ
แล้วผมก็เลยติดต่อญาติ
อืม
ตอนนั้นผมมีมีนกดิ
อ่ามีโทรศัพท์แล้ว
ใช่ผมก็เลยโทรติดต่อติดต่อญาติแม่ผมอะ
ครับ อืม
แม่ผมก็มาเดินเข้ามาในเรือนจำเลย
แม่เดินเข้ามาในเรือนจำเลย
แม่ผมอะ เดินเข้ามาเลยไม่รู้เดิน <laughs> เดินมาไงแต่ว่าเดินเข้ามาเลยอะ
เออ
ตอนผมอยู่หน้าฝ่ายอะ
ครับ
เขาเดินเข้ามาเลยเขาบอกว่าใครทำลูกฉันเนี่ย
อืม
ฉันยังไม่เคยทำกับลูกชายฉันอย่างนี้เลยนะ
อืม
ใครเป็นคนทำ
อืม
ไปเอาตัวคนทำมา
เอาแล้วแม่มาตามเรื่อง
ใช่
ครับ
หัวหน้าเรียกเราไปคุยหัวหน้าคนที่เตะเราอะ
อ่ะฮะ
คุยในห้องใช่ป่ะในห้องส่วนตัวเขาอะ
อ่ะฮะแล้วแม่เราอ่ะ
แม่เราอยู่หน้าฝ่าย
อยู่หน้าฝ่าย
เขาก็เรียกเรามาส่วนตัว บอกว่าไอ้ตูน กูมีครอบครัวมีอะไรมีภาระต้องเลี้ยงดูอย่าเอาเรื่องกูได้ไหม
อืม
ผมก็เลยบอกได้หัวหน้า ไม่มีปัญหาเลย ผมขอแค่อย่างเดียวหัวหน้าอย่าทำกับใครแบบนี้อีกหัวหน้ารับปากผมได้ไหม
เออ
ถึงจะเป็นนักโทษแต่พวกผมก็คน
เออ
กูรับปากมึงโอเคกูจะไม่ทำใครอีกแล้วเขาก็ไปซื้อยามาให้ผมสองถุง
เออ
ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดอะไร
อืม
เอามาให้ผม โอเคก็เลยเดินไปบอกแม่ผมว่าโอเคแม่ไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องเอาเรื่องเขาหรอก
อืม
ผมคุยกับเขาแล้ว
อืม
แม่ผมก็กลับ
เออ
กลับเลยจบดื้อๆเลย
เออ ก็แบบ
ใช่แล้วจากนั้นน่ะเจ้าที่คนนี้ก็ไม่เคยตีใครอีกเลยนะ
รอ
ใช่
โอ้โหแสดงว่าเขาก็เป็นนิสัยนี่นักเลงเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ไปถามดูได้เลย
นะฮะ อืมเอาล่ะทีนี้ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นไปแบบว่าจบแบบด้วยดี
ด้วยดีหลังจากนั้นก็
ครับ
ผมก็เอายาเข้าพอดีว่าพอดีว่ามีเจ้าหน้าที่ที่รู้จักกันเขาย้ายมาแล้วก็เขารู้เราสนิทกันอยู่แล้ว
เอาแล้วไง อืม
ก็ส่งซิกกันเรียบร้อยสามโคกเนี่ย
ครับ
เม็ดละพันนะสมัยผมอยู่อ่ะ
ฮะเม็ดละพันเลยเหรอ
ใช่สามสิบซองอ่ะเม็ดละสามสิบซองจริงๆผมเอาข้าวเนี่ยทีละห้าสิบร้อยหนึ่ง
อืม
ใช่
แล้วตูนเอาเข้าไปไงอ่ะให้เขา
เจ้าที่ไง
ให้ใครให้ใครเอาเข้ามาให้
เพื่อนผมข้างนอก
อื
ผมมีโทรศัพท์
ม
ติดต่อเพื่อนข้างนอก
ครับ
เอามาฝากให้เจ้าที่เจ้าที่เอาเข้าไปให้ผมไปให้ผมบนห้องเลย
อืม
ผมขายน้ำขายอะไรกันในกระติกอ่ะบนห้องอ่ะ
ครับ
เขาก็มาไอ้ซุน น้ำหน่อยดิ
อืม
น้ำน้ำน้ำมะพร้าวกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เดินไปให้เขา
อืม
ก็เหมือนปกติเหมือนนายแต่พอให้เสร็จปุ๊บแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่า
เป็นยาแล้วเรารับมาแล้วปุ๊บ
อืม
เรียบร้อยแล้วร้อยหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่
เออ โอ้โหคูณไปหนึ่งพันหนึ่งแสนเหรอวะ
เออ
เฮ้ย
ใช่
ยาร้อยเดียวได้หนึ่งแสนเลยเหรอ
ใช่ทีเนี้ยมันเป็นบ้านสามโคก
อืม
เหมือนพื้นที่เขาอะ
อ่าเด็กพื้นที่
เราเป็นเด็กที่อื่นใช่
เราเป็นเด็กนอกพื้นที่
ใช่คุยกับบีอาบาเช่
อ่า
บีแกเอาไปห้าสิบ
อืม
ผมห้าสิบ
อืม
แต่ในส่วนของผมอะขอจัดแจงผมเองนะ
อืม
ของบีอ่ะแกจะแจงไงก็เรื่องของแกส่วนของแก
อ่า อ่า
โอเคป่ะคือจบเลยเพราะว่าเขาเป็นบ้านใหญ่ผ่าครึ่ง
ก็คือผ่าครึ่ง อืม
บ้านใหญ่เดี๋ยวเขาแจกแจงของเขาเอง
ครับ
ก่อนที่ผมจะโดนปิดเนี่ย
อืม
ผมเชื่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคือจะมีเหตุการณ์โดนปิดอีกแล้ว
เนี่ยใช่ผมจะโดนปิดแล้วเนี่ย
เอาละครับนะเอามาดูกันมาฟังกันอ่ะอ่ะ
ที่ผมโดนปิดเนี่ย บางทีผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่รู้เลยว่าวันนั้นเนี่ย เขาเข้าใจผมผิดกันความจริงแล้วอ่ะเขาหาว่าผมเหยียบยากัน
อืมยังไงฮะ
ใช่ป่ะ ว่าเหมือนกับแบบว่ายาเข้าแล้วแต่ผมไม่ยอมเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม กับยาเข้ามาแล้วคือคือไฟนี้ใช่ไหมไฟที่แบ่งคนละห้าสิบใช่ไหม
ไม่ไฟไฟต่อจากนั้น
อ่ะไฟต่ออย่างนั้น
ใช่เข้ามาแล้วหลายรอบแล้วแล้วก็มาเป็นรอบที่ผมโดนปิดเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะรอบที่เกิดเหตุ
ใช่
เข้ามาเท่าไหร่
เข้ามาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
อ่ะเหมือนกับแบบว่าผมยังเปิดไม่ได้อ่ะ
อืม
เพราะว่าเจ้าที่ยังไม่ออก
ซึ่งเรารอเจ้าที่ออก
ใช่ยังไม่ออก
อ่ะเราก็เก็บไว้
ใช่คือว่ายังเปิดไม่ได้รอเจ้าที่ออกแต่ว่ามันปล่อยข่าวกันอะวันนั้นน่ะผมนอนอยู่นอนอยู่บนตู้ล็อกเกอร์
อืม อืม อ่า
ปกติแล้วว่าเวลา
เหตุการณ์นี้เกิดจากข้างบนหรือข้างล่างบนเรือนนอนอ่าข้างล่าง
ข้างล่าง ผมอะลงมาจากขังผมก็มานอนนอนบนตู้ล็อกเกอร์ทุกวันของผมอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ผมก็นอนวันนั้นไอ้ก้าวพระเก้าอารมณ์ชอบ
ครับ
เวลาผมผมนอนเขาก็จะนั่ง
อืม
เวลาเขานอนผมก็จะนั่งอยู่
อืม
คอยดูกันใช่
ผัดกัน อืม
คอยดูกันว่าเหตุการณ์เป็นไง
อืม อืม
แล้วผมนอนวันนั้นกามก็สะกิดตบผมตบขาผมว่า ว่าไงวะไอ้บ้านใหญ่รวมตัว
อืม
บอกไง มีอะไรวะ ผมว่าไม่รู้ดิเดินถามหาแกอยู่อะ
เออ
เออตามหาแกอ้าวใช่เหรอ มีอะไรกันวะเราก็สงสัยใช่ป่ะงวงเงียอยู่เราก็หยิบโทรศัพท์
เออ
อยู่ใต้ที่นอนแล้วหยิบโทรศัพท์ใส่กางเกงใน
ครับ อืม
ปึ๊บแล้วก็เดินไปล้างหน้าตรงบล็อกอะ
อืม ครับ
ผ่านบ้านไอ้บอย ไอ้บอยของห้าบอยอ้วนอะแล้วก็ไปล้างหน้าล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็หันมาบอยเอาเหล็กให้กูหน่อยบอยก็ส่งให้ให้เอส่งให้ปึ๊บเหล็กตัวเนี้ย
อืม อืม อืมเหล็กตัวยาวนะยาวนะ
ตัวยาว ใช่ ยาวขนาดเนี้ย
อ่า
เหล็กเหมือนมีดฝรั่งอะของผมได้ของผมมาเหล็กตัวดีเลยนะ
อ่ะฮะ โอ้
หนาเลยอะเป็นสแตนเลสอะ
อืม อืมตัวเดียว
ตัวเดียว
เออ
ก็เสียบหลังมาดิ
อืม
ก็เดินไปเดินไปคนเดียวอะเดินไปอีกเรือนนอนหนึ่ง
ครับ
เขาก็นั่งกันอยู่ผมก็กลับไปถามเขาอะว่ามีอะไรเพราะเรายังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเราไม่คิดว่าจะมีเรื่องด้วย
อืม แล้วถามหาชื่อเราด้วยเออ
เออ แต่ว่าเหมือนแปลกๆอะเพราะรวมตัวกัน
ครับ
พอรวมตัวกันก็จะรู้กันแล้วว่าอาจจะมีเรื่อง
อ่า
ก็เดินไปกำลังจะนั่งยองๆเลยใช่ไหมทุกคนแม่งลุกฟุบ
เฮ้ย
ลุกคุบหมดเลยเป็นวงกลมอะ
ทุกคนทุกคนที่ลุกปุ๊บเนี่ยกี่กี่คนประมาณ
ตรงนั้นน่ะ ประมาณสามสิบ
สามสิบคน
เรามองง่ายๆคือว่าเนี่ยรอบหนึ่งก็คือสิบสามชั้นอะ
อ่า สามชั้น
ใช่
สามสิบคน
ใช่แม่งลุกปุ๊บ
จังหวะเรานั่งปุ๊บแม่งลุกสวนปุ๊บ
ฟึบใช่
สามสิบคนลุกหมดเลยอืม
ใช่ ผมก็จะชักเหล็กชักเหล็กกองเนี่ยเฮ้ย ทำไมวะไอสัตว์มีอะไรแค่ผมก็เดินถอยมาอย่างเงี้ย
เออ
มันก็แบบว่าเสียงก็แซดอะ
อืม
ที่เจียวเจียวจ้าวกันอะเดินอะใช่เดินกันมาแบบเหมือน
อ่าเจียวจ้าวแล้ว
จะกระโดดใส่เราอ่ะ
อ่า
ใช่พอกระโดดเข้ามาผมก็แทงตัวเข้ามาผมก็แทง
เออ เออ
จนคนสุดท้ายอ่ะผมฟันหน้าไป
เออ
ฟันหน้าไปคน
อืม
ผมมองไปดูประตูไงประตูแดนอ่ะ
อือฮึ
ประตูแดนอ่ะมันจะเป็นประตูแบบประตูเลื่อนอย่างนี้แล้วก็มีประตูเล็กเหมือนบ้านอ่ะ
อ่าฮะ อืม
นั่นแหละ หันไปดูแล้วประตูแม่งเปิดประตูเล็กอยู่
อ่า
ผมก็เลยฟันหน้าไอ้คนสุดท้ายเนี่ยเพื่อจะแหวก
อ่า
เพื่อจะแหวกวิ่งออกไปตรงประตู
ครับ อืม
ก็โดดฟันพัง มันก็แหวกจริงแล้วผมก็วิ่งเป็นตัวยูเงี้ยฟูบมาหน้าประตูแดน
อ่า
แล้วผมก็จับประตูแดนไว้ผมก็บอกไม้ตัดแม่มึงออกมาทีคน
อ่า
แล้วข้างในก็แบบว่าเหมือนกับแบบเหมือนกับว่า มึงเข้ามาดิแน่จริงเข้ามาดิสุดท้ายนายก็มาชาร์จผม
อื
ชาร์จผมตรงหน้าแดน
ม เดี๋ยวก่อนนะช่วงที่เราแทงเข้ามาแทงเข้ามาแทงเนี่ยคือเขามีอาวุธกันครบเลย
มีมีมีอาวุธใช่มีเพราะว่าที่นั่นน่ะเหล็กมันเยอะ
มีกันหมดเลยใช่ไหม เออแล้วเรานี่คนเดียวเลยนะ
คนเดียว
เออ
เพื่อนผมมามีนะที่จะเข้ามาช่วยผม
อ่า
เชื่อป่ะแต่เข้ามันมาไม่ถึงอ่ะ
อ่าเพราะว่าเราโดนล้อมไปหมดเลย
ใช่
ถูกไหมฮะ
จังหวะนั้นมันเข้ามาแหวกลำบากเราเข้าใจ
เออ ครับ
เพื่อนผมเนี่ยมาร้องไห้หน้าฝ่ายเลยนะ
อืม
แบบน้ำตาไหลกันเลยบอกว่าแต่ยกนิ้วให้ผมงี้บอกว่าเพื่อนไม่เสีย
อืม เออ อืม
เพื่อนไม่มีเสียเพื่อนไม่เสียเลย
อืมอืม
ผมก็ผมก็บอกไม่เป็นไรผมเข้าใจ
อืม
ผมเข้าใจเพื่อน
อืม
วันนั้นเราก็โดนโดนย้าย
โดนไหมแล้วแล้วเราโดนอะไรไหมตูนวันนั้นอะ
โดนก็ผมก็โดนแขนแขนกระดูกแตกข้างเนี้ย
โดนโดนโดนจากเอ่อจากอะไรฮะ
แขนห้อยแล้วก็หัวแตกโดนพวกไม้แล้วก็พวกไอเนี่ยอะไรนะเก้าอี้เก้าอี้กองงานนะ
อ่า อ่าอ๋อ
หิน
ปลา
เคลี้ยงมันเนี่ยเลือดผมเนี่ยเต็มหมด้
โอ ย
เลือดผมอะเต็มแต่ว่าเราไม่รู้สึกตัวตอนนั้นอะคือมันชุลมุนมากอะ
อ่าฮะ อืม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 นี่
ผมยังไม่คิดเลยว่าผมรอดมาได้
เฮ้ย
เนี่ยก็จากเนี่ยผมย้ายไปสระบุรีอะ
อืม
พอผมไปถึงสระบุรีอะเขาบอกว่าข่าวมาว่ามึงตายแล้ว
อืม
ยังผมผมอยู่เนี่ยไม่ตายเขาคิดว่าผมโดนลุมปิดครั้งนั้นอะก็คือว่าผมตาย
เออ อืม อืม
ผมยังคิดว่าผมไม่รอดเลย
ครับ
ถ้าผมสวนกับเขาอะ แต่ผมคิดว่าถ้าวิ่งก็มีค่าเท่ากัน
เออ
ก็บวกแม่งไปเลยแต่คนสุดท้ายก็คือว่าผมกระโดดฟันนะฟันหน้า
อ่าฮะ
เข้าอย่างเงี้ย ที่ไปแม่ผมไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้หมดนะก็คือว่า
เออ แล้ววันนั้นโดนเราไปทั้งหมดกี่คน
สามคน
สามคน
แทงเข้านี่ไปสอง
แทงเข้า
ใช่
ชายโครงเออ
ใช่
สี่ข้างเออ
หมดเลยเนี่ย ยาวขนาดเนี้ยผมแทงมิดเลย
แทงมิดเข้าไปเลยเหรอ
มิดเลย
หูย
แทงเกือบตายอ่ะกดที่เดียวกันเลยสองคน
อ่ะ
แม่บอกว่าเกือบตายอีกคนหนึ่งฟันหน้า
อืม โอ้ นี่นะเราบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เราบอกว่าเป็นความโชคดีของตูนปชนสามนะที่ไม่ได้โดนอะไรเลยแต่ไปทำเขาก็เกิดความโชคร้ายที่ไปทำเขา
ใช่ ใช่ ใช่
จนแบบว่าบาดเจ็บสาหัส
ใช่
ปางตาย
ใช่
นะแม่ก็ต้องมาเคลียร์น่าจะเสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่เยอะอยู่แล้วก็
เรื่องมันยุติยังไงเจ้าที่ก็มาเข้ามาแล้วก็เหตุ
ก็ ชาร์จชาร์จผม
อ่า
แล้วก็ขอค้นตัวอะไรหมดจะตีผม
อืม
ผมบอกว่าเดี๋ยวหัวหน้า
อาวุธเรายังถืออยู่ไหม
อาวุธเราไม่ถือแล้วเราเราวางหมดแล้วตอนนั้นอ่ะเขาชาร์จเสร็จปุ๊บเขาก็ไอ้สัตว์มึง
อ่า เออ
จะตีเราอะ
แล้วพวกนักโทษที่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 จะไอ
โดนล็อกอยู่คันแดนในหมดแล้ว
อ๋อคือคือระงับเหตุแล้วแบ่งโซนแล้ว
เขาระงับเหตุแล้ว แท้แบ่งโซนแล้วเราไปอยู่โซนกลางแล้วตรง
อ่า ครับ
โรงครัวแล้ว
อ่าฮะ
เขาก็ขอค้นตัวเราแล้วก็แบบว่าจะตีเราเขาบอกเดี๋ยวหน้าผมโดนลุมนะครับหัวหน้า
เออ
หัวหน้าตีผมอีกเหรอ
เออ
ผมโดนลุมสามสิบกว่าคนเมื่อกี้
เออ
ลุมผมคนเดียว
ครับ
เขาง้างมาแล้วเขาก็ไหนมึงลองบอกมาดิว่าอะไรมันเป็นไง
อืม
ผมก็บอกไปเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกนะแต่ผมโดนลุม
อืม
สามสิบกว่าคนเขาก็เลยไม่ตีเราเขาก็แค่ขอค้นตัวเรา
อืม
แล้วก็เจอโทรศัพท์เราก็ให้เขาไป
อืม
โทรศัพท์ก็มอบเขาไปแล้วก็เอาเราขึ้นไป ขังเพื่อย้ายอีกวันหนึ่ง
ขังเพื่อรอย้ายอีกวันหนึ่งโอ้โห
ใช่ ใช่
รอดมาได้ยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ก็คือว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยทัน
ไม่รู้ ใช่
แล้วก็ไปขึ้นขังกวาดย้ายแล้วสุดท้ายก็อีกวันหนึ่งก็ได้ย้ายไปที่เรือนจำ
สระบุรี
เรือนจำสระบุรี
ครับผม
เอาละครับนะยังไม่พอแค่นี้นะไปต่ออีก
ไปถึงก็ ไปถึงเจอ
คนเดียวเลยเหรอย้ายคนเดียวเลย
ย้ายสองคน
ย้ายสองคน
มีหัวเป็นของสามโคกก็เป็นไอ้อิ๋ว ไอ้อิ๋วสามโคกเขารู้จักกันชื่อเสี่ยเหิน
ครับ อืม
น่าจะรู้จักกัน โดนปิดมาหลายที่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็คิดคิดมากอ่ะมีใบคัตเตอร์ใบใหญ่อยู่ใบหนึ่งเขากำใบคัตเตอร์ไว้ในมือ
อืม อืม ครับ
เสื้อทหารผ้าพันคอเหมือนเดิม
อ่าเอาแล้วจะจะออกรบอีกแล้ว
ใช่นั่ง นั่งนั่งอยู่บนหมอนเลย
เออ
นั่งอยู่บนที่นอนเราอะแล้วก็แบบว่ามีคนทำอย่างเงี้ย
ครับ
เขาอาจจะแบบว่าอะไรติดฟันหรืออะไรไม่รู้แหละแต่ว่าความที่ผมแม่งหลอนอะ
อ่า อืม
ผมก็คิดว่าเฮ้ยสัตว์ส่งซิกเหรอแบบ